ในโอกาสนี้นะครับจะได้นำเรียนเกี่ยวกับคดีหลังจากนั้นนะครับผมก็จะได้เชิญท่าน หลังจากนั้นประธานในพิธีก็จะกล่าวจะมีการเสวนาอยู่2หัวข้อด้วยกันนะครับ การรับรองความรู้ความสามารถสำนักงานมาตรฐานหลังจากนั้นก็จะมีนิทรรศการต่างๆครับจากสำนักงาน
พัฒนาฝีมือแรงงาน ท่านประทีป ทรงลำยองที่เคารพ กระผมนายเสริมสกุลวัฒนการได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการในวันนี้ฝีมือแรงงาน พ.ศ. 2545 ที่ตำแหน่งงาน หรือลักษณะงานที่อาจไม่สามารถเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในด้านการงาน ซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบอาชีพช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์ สาขาสำคัญส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนอาคารหรือผู้บริโภคได้ตระหนักถึงความสำคัญของหัวข้อดำเนินงานอย่างไรที่นายจ้างสวัสดิการ
ประธานบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดพะเยา ผู้อำนวยการจังหวัดพะเยาและท่านผู้มีเกียรติผู้ร่วมงานนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเดิมท่านรัฐมนตรีตนเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอดีท่านติดภารกิจตั้งแต่ท่าน ไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีก็คือแต่เดิมเนี่ยมันมีแล้วว่าเราควรจะทำอะไรป้องกันไฟฟ้าเนี่ยเป็นช่างที่มีคุณภาพนะครับลดน้อยถอยลงนะครับไม่ว่าจะในกรุงเทพแล้วก็ช่างเชื่อมซึ่งการที่เราจะทำนะครับในช่วงต่อไปเราจะรู้ว่า เชื่อมที่มีคุณภาพได้ด้วยดีแล้วก็เป็นประโยชน์แก่พี่น้อง
4 3 2 1ครับ แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะครับท่านประทีปทรงลำด้านบนเวทีลงมานะครับทุกท่านก็จะได้ถ่ายภาพร่วมกันนะครับ กดไลค์ ด้านบนเวทีนะครับก็จัดเตรียมสถานที่ไว้พร้อมแล้วนะครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุทธิชัยปัญญาโรจน์นะครับเชี่ยวชาญด้านการพัฒนาฝีมือแรงงาน
สวัสดีพี่น้อง ชาวพะเยา ขอแนะนำตัวเพิ่มเติมนะครับ ปัจจุบันเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างที่เป็นผู้เชี่ยวชาญประจำอยู่ที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานสำนักงานรับรองความรู้ความสามารถ
ครับคือตามกฎหมายของพรบส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน 2545 นะครับ แล้วก็มีการแก้ไขครั้งที่ 2 เมื่อพ.ศ. 2557 ได้กำหนดไว้ว่าให้กระทรวงแรงงานเนี่ยโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน สามารถประกาศวิชาชีพที่เป็นอันตรายต่อสาธารณะนะครับ ซึ่งวิชาชีพนี้จะดำเนินการได้ต่อเมื่อได้รับ หนังสือรับรองความรู้ความสามารถจากกระทรวงแรงงาน โดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเป็นผู้ออกหนังสือรับรองนะครับ ซึ่งขั้นตอนในการที่จะ รับรองหนังสือ ตัวนี้ก็จะต้องมีการทดสอบมาตรฐานก่อน ทดสอบมาตรฐาน ระดับหนึ่งนะครับ เมื่อทดสอบเสร็จแล้วจึงมาสอบรับรองความรู้ความสามารถอีกครั้งหนึ่ง เมื่อได้มาตรฐานแล้วเนี่ยก็ไปสู่กระบวนการออกหนังสือรับรองนะครับ
ครับนี่เป็นสาธิตงานท่อครับตามแบบนี้คือทำตามใบงานของ ฝึกฝีมือมาใหม่